เอาละ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Arena Breakout นะครับ ผมขอแนะนำร้าน richmanshop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆ เซฟ สี่ ช่อง เซฟ หก ช่อง ก็มีให้เติมในราคาสุดคุ้ม หรือใครอยากจะเติม Battle Pass ซีซั่นหน้าก็มีให้บริการเหมือนกัน พิเศษถ้าเกิดว่าเติมในเว็บไซต์นะครับ จะได้รับ Richman Coin เพื่อใช้ในการเป็นส่วนลดในครั้งถัดไปด้วย และทาง richmanshop ก็มีบริการเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน นอกจากนี้ทาง richmanshop ก็มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ทั้งทางเว็บไซต์ richmanshop dot com หรือจะเติมทาง LINE ได้ที่ แอด ไลน์ at richmanshop มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกมต้อง richmanshop สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมลงคลิปหรือว่ามา live stream หรืออะไรเลยนะครับ พอดีช่วงนี้ติดงานว่างอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงวันอาทิตย์จันทร์อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอ่ะมาเล่นตามที่คนดูขอมาแล้วกันในช่วง live stream นะครับ หลายคนก็challenge กันมานะ มีทั้ง เอ อี เค มีทั้งก๊อกสิบแปด จริงๆก็ปืนพกก็แหละ แต่ก็เล่นก๊อกสิบแปดแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู live stream ก็มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ ไอจังหวะคอเคสมันไม่โดน ใส่ว่าทำไมถึงเล่นเซตระดับนี้นะครับ เพราะว่าเราได้สิงโตมานะครับทุกคนเมื่อกี้นี้ ใครที่เพิ่งเข้ามา อุ้ย บอดยิงตกใจหมดอีเวนสะดุ้งเลยครับเมื่อกี้ ผมว่าผมว่าน่าจะมีคนยิงกับบอสปะ ที่จริงตรงนี้เราเกิดมามันเจอคนฝั่งนู้นนะ ผมช้าว่ะ ผมมัวแต่มานั่งทำอะไรเนี่ย ยิงไปก่อนแล้วกัน ทุกคนคิดว่ากระสุน บี พี พอปะสำหรับ เซตห้าพอแหละเนาะ ที่ว่ามันจะพอไม่พอเพราะกลัวว่า โคตรแรงครับปืนนี้ เฮ้ยมันมีคนเนียนตรงนี้เหรอ เมื่อกี้คนหรือว่ากิ่งไม้วะ ผมยิงไปก่อนนะ <laughs> เลือดพุ่งวะ มันคนหรือกิ่งไม้วะ น่าจะกิ่งไม้ปะ ผมนึกว่าคนเลย เอ้าเฮ้ยคน ไอ้บ้านึกนึกว่ากิ่งไม้ ไอ้เราก็แบบ เออมันแดงๆนิดๆอะ เอาละครับ นี่มันปืนเทพนี่หว่า กระสุนสี่เองนะเนี่ย โคตรแรงเลย อันนี้น่าจะบอท ปืนเทพแต่ยิงบอทนัดเดียวไม่ตาย ขอบคุณมาก เขาปีนกันไงวะ เทคนิค TikTok ตอนนี้ตายหนึ่ง เฮ้ย thermal วะเนี่ย <laughs> ใส่หมวกนึกว่า thermal <laughs> ทุกคนดู ใครนึกว่า thermal อ่ะ ใส่หมวกเปล่า ดูดิ มีใครคิดว่าเป็น thermal ไหมถ้ามองอย่างเงี้ย เนี่ย มองอย่างเงี้ย นึกว่า thermal ไอ้บ้าเฮ้ย ถ้าผมปีนไปผมก็โดนยิงกันดิใช่ไหม โอ้ย ขึ้นได้แล้ว อ้าว อุ๊ยชิบหายแล้ว มันอยู่ข้างหน้านี้ หูอื้อแล้วเดินไม่ออก จะบอกผมโดนระเบิดตายนะกูวิ่งก่อนละไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ไม่ค่อยค่อยชำนาญนะครับแบบนี้ อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ากาเดฟครับ
เจ็บหนักครับบอกเลยโดนอกสองนัด อ้าว มันโยนระเบิดใส่ผม อุ๊ยหล่นว่ะ เสียดายหล่นว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวไม่ใช่ระเบิดเหรออุ้ยใครเขาโยนระเบิด เฮ้ยคืออะไรอ่ะเมื่อกี้สโคปเป็นอะไรใครเห็นว่าทุกคน บั๊กปะเนี่ย ถามจริงเจอคนเล่นระเบิดแล้วเราแล้วผมเป็นเป็นคนที่สายไม่เล่นระเบิดนะคือผมไม่ค่อยเล่นระเบิดนะ ใครที่เพิ่งมาดูก็อย่าเพิ่งบ่นนะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนที่บอกทำไมไม่เอาระเบิดมาวะอะไรอย่างเงี้ย คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นระเบิดตั้งแต่เกมเปิดแล้ว อันนี้บอท บอทส่องไปทางนู้นมีคนปะวะแล้วเมื่อกี้มันมีเสียงปืนจากฝั่งนู้นด้วยอ่ะ มันมีคนหรือเปล่าทุกคน อันนี้คือบอท เนี่ยมีคนอยู่ตรงนี้วะ สองคนเลยครับตีใหม่มาแล้ว เฮ้ย โอ้หลังก็มีหน้าก็มี โอ้โหนี่มันโดนลุมนี่หว่าผมเลือกทำเลไม่ดีว่ะทุกคน ไม่ตายด้วย กระสุนจะหมดละ เล่นยากเองครับอันนี้ อย่าบอกมันโผล่มายิงหัวผมแล้วเดียวนะอุ๊ย อย่าอย่าห้าวอย่าห้าวเล่นคนเดียวด้วยอ๋อมีคนโดเนทมาอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออภัยด้วยทุกคนพอดีผมไม่ได้อ่านไงตอนจังหวะที่มันเข้าเกมละ จริงๆผมพลาดนะผมควรจะต้อง reload ไว้อีกหนึ่งแม็กก่อนแล้วค่อยออกไปยิงไอ้คนนั้นนะ ไม่งั้นผมเก็บไอ้คนนั้นไม่ตายด้วยครับ เอาละครับถึงเวลา ที่เราจะต้องใช้ของแล้วครับเตรียมตัวทุกคน จังหวะนี้ผมจะอ้อมไปอุ๊ย snipe นี่คืออะไรวะมันดักผมอยู่ป่ะทุกคนว่าเนี่ยผมผมว่าเนี่ยไอ้มุมเนี้ยระวังด้วยนะ มัน thermal ป่ะวะ เอางี้ดีกว่าเราอ้อมไปตรงนี้ได้ป่ะ เราอ้อมไปอีกบ้านหนึ่งได้ป่ะ มาผมอ้อมเลยผมพอละ เพราะว่าไอ้สองคนที่อยู่ข้างในอ่ะผมไม่คิดว่าเขาจะออกมาล่าหรอกเพราะมันมีตี้สองข้างนอกกับตี้สามข้างนอกเว้ยเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ปืนนี้ดีจริงครับขนาดผมยิงครั้งแรก ผมรู้สึกว่ามันนิ่งนะ สองคนแล้วก็ข้างนอกตรงนี้สองคนแต่ผมยิงไอ้ไอ้คนนี้ไม่ตายเว้ยมันเลยแบบ พลาดอะทั้งที่เขาไม่ได้ใส่หมวกด้วยเราไปยิงโดนอกอะนี่ไง เฮ้ยปืนมันนิ่งขนาดนี้เลยเหรอ มันเสียงดังไปหน่อยกว่าปืนนี้ ตายเลยว่าคนเมื่อกี้เข้าหัวปะ เอ เค เกมแรก เฮ้ยแต่ว่าปืนมันโคตรดีเลยนี่หว่า ปืนน่ารักจังวะ ปืนเท่อะ เฮ้ยปืนมันเท่มากเลยทุกคนดูดิกล้องอะ สิงโตรออยู่ครับโมเตลอะ เฮ้ยลูกซองหรืออะไรทุกคน สมน้ำสมเนื้อ ปืนอะไรวะทำไมมันรัวขนาดนี้ ไม่ใช่คนปะเนี่ยศัตรูที่คู่ควร ดี พี สิบสอง ใช่ปะใช่ลูก ดี พี ปะ ไม่ตายเหรอถามจริง โอ้มองไม่เห็นเลยดิ ไม่น่าจะทะลุ เนี่ยประตูเซฟเปิด ก็ว่าแล้วผมไม่น่าจะยิงบอสนะ น่าจะเป็นก่อห้าแล้วรวยเลย สี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใจเย็นนะครับทุกคนขอเช็คปืนแล้วก่อน ถ้าเป็นกระสุนดีก็อุ้ยเกาะจอซี เอาละ ชิบหายละงั้นผมเอาเข้าเซฟดีกว่าวะถ้าจอซีอะ อยู่ชั้นสองคนหนึ่งนะครับ โดนนัดหนึ่งเจ็บหนักด้วย โดนปุ่มอะไร เอาละ ต้องไปซ้ำว่ะปล่อยไม่ได้ครับ ผมต้องห้าม reset แล้วทุกคน ช็อต TikTok เมื่อกี้เรายิงคนบันไดไม่รู้ตายเปล่า มาชุบกันเสร็จแล้วเหรอวะ เฮ้ยคนนี่หว่า หมดปะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะ คนที่ผมยิงคนสุดท้าย ดี พี ระเบิดแสดงว่ามนุษย์มาแล้วครับมนุษย์เฮ้ยก๊อกทุกคน สายเดียวกันคนนี้ อย่ายิงผมเลยพี่ชายผมแค่วิ่งผ่านทางออก ผมออกแล้วครับตัวหนักแล้วผมไม่อยากเล่นละ มันไม่น่าจะมีของที่ดีไปกว่านี้ละ มันมีเสียงปืนนะมันก็ต้องมีคนดิ ยิงคนไปสี่คนประมาณนั้นนะครับนี่